รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Ready? Play and count. Clap.
ครับชมนี้เป็นการ
ปีนี้คิดว่าแนวโน้มจะเป็น
ทำพิธี มอบรางวัลที่บริษัทกลางซึ่งครับในขณะนี้ครับ
แต่ว่า น่าเป็นห่วงที่ว่าเวลาออกพรรษาอะไรตอนนี้อะไรจะเยอะ
ครับ โซนน้ำของประจวบมันเป็นเส้นยาวครับ
ใช่
เส้นยาว
พี่ ถ่ายทอดสดแล้วนะพี่หน่อยเอาเลยครับ
มอบของก่อน
เสื้อตัวกลวยไม่มีเดี๋ยวส่งไปให้กลวยไม่เป็นไร
ไม่เป็นตัวอย่าง
ยังไม่มีเลย
ได้
สด
มีไหนสด
ไหนสด คู่กันเลยนี่
ได้
ให้ท่านประธานด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวกล่าวอ่ะ เอาพี่หน่องเริ่ม
โอเค
สดแล้ว เชิญครับท่านพี่หน่องกล่าวเลยก่อนครับ ตอนนี้ เป็นตัวแทน ปืนต้องวางก่อนเลยปืน เชิญครับ พร้อมครับเริ่มไลฟ์สดแล้วครับ กล่าวเลยครับกล่าวเลยครับ ข่าวขอบคุณครับท่านสามารถเชิญเลยครับ
ก็ผมพันตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ งามแฉ่งนะครับสารวัตรทางหลวงประจวบครับในวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทางบริษัทกลางครับมาขอรับการสนับสนุนกลวยยางครับเสื้อกันฝนแล้วก็ ป้ายที่ตั้งด่านนะครับเพื่อใช้ในช่วงฤดูฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพื้นที่ประจวบเป็นพื้นที่มีลักษณะยาวแล้วก็ฝนตกตลอดทั้งปีก็
หมายเลข 16 เชิญช่อง 4
ขอความสนับสนุนอนุเคราะห์จากบริษัทกลางเพื่อมอบของทาง บริษัทครับ
พี่ดาบเชิญแล้วพี่ดาบ
เชิญเลยครับ
เชิญครับเฟรมฮะเดี๋ยวให้นักถ่าย รับชมนี้เป็นบรรยากาศครับจากบริษัทกลางครับซึ่ง เอาท่อเอาทางหลวงนะครับมาขอรับมอบเสื้อกันฝนจากบริษัทกลางครับ
กล้องนี้นะคะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยครับ นะฮะนี่บรรยากาศสดนะ
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะคะ ท่านชิดเข้าไปหน่อยค่ะ หนึ่งสอง
ต่อไปเป็นการมอบของที่ระลึกจากบก.ทางหลวงครับ
หนึ่งสอง มองกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง
ครับ ขอให้ทางบริษัทกลางกล่าวถึงนิดนึงนะครับเชิญครับ
ครับก็ในนามของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับในฐานะที่เป็นองค์กร เอกชนที่ตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรและโดยภารกิจหลักของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพ.ศ. 2535 มีหน้าที่โดยตรงครับในเรื่องของการรับคำร้องและจ่ายค่าสินไหมทดแทน ตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถให้แก่ผู้ที่เคราะห์ร้ายจากอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งก็ต้องเรียนครับว่าโดยภารกิจนี้ เป็นภารกิจปลายน้ำเพื่อเยียวยาผู้ที่เคราะห์ร้ายจากอุบัติเหตุทางถนนก็จริงแต่ว่าโดยหน้าที่สำคัญของบริษัทกลางก็คือถือว่าเป็น ปรัชญาและเป็นแนวทางที่เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรนะครับรัชกาลที่ 9 ซึ่งเรา ถือเป็น องค์ ผู้นำในเรื่องของการขับเคลื่อนในการทำความดีเพื่อสังคม เราถือปรัชญาตามพระบรมราโชวาทครับในการปิดทองหลังพระก็คือ ทุกๆคนมีหน้าที่ร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือสังคมทำงานเพื่อส่วนรวมทำความดีเพื่อประเทศชาติและหนึ่งในภารกิจนั้นก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยจากรถและที่สำคัญกว่านั้นก็คือช่วยเหลือเยียวยาในการดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับและถ้าหากเราสามารถร่วมมือกันคนละไม้คนละมือทำให้อุบัติเหตุ ของประเทศไทยลดลง ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ครับรายงานขององค์การอนามัยโลกกล่าวว่าบริษัทกลาง ประเทศไทยเนี่ยมีความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนติดอันดับ2ของโลกและถ้าหากพิจารณาจากรายงานของสถาบัน TDRI นะครับประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยปีละ 500,000 กว่าล้านบาท ในทุกๆปีนั่นหมายถึงว่าประชาชนคนที่เสียชีวิตปีละ
ครับ
20,000 กว่ารายผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนปีละล้าน คนเนี่ยนะครับเป็นจำนวนไม่น้อยเลยถ้าหากร่วมกันคนละไม้คนละมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้มีส่วนร่วมกับทาง ตำรวจทางหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประจวบคีรีขันธ์ครับเป็นถนนเส้นทางยาวๆนะครับระยะไกลซึ่งหลายท่านขับรถไปก็จะมีความเหนื่อยล้ามันก็เป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายครับที่จะมาช่วยดูแลมัน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ตรากตรำลำบากทำงานเพื่อประชาชนตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ครับ
คนละเล็กคนละน้อยครับในส่วนของบริษัทกลางก็จะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรวยเรื่องของเสื้อกันฝนเพื่อปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะจะเข้าหน้าฝนอยู่แล้วและอุบัติเหตุก็จะมากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับหันมาใส่ใจในเรื่องการรักษาวินัย มีสติในการขับรถมีน้ำใจให้กันและกันที่สำคัญครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและหันกลับมาดูแล พี่น้องตำรวจนะครับซึ่งท่านตรากตรำทำงานหนักเพื่อประชาชนคนไทยให้ได้มีความปลอดภัยตลอดเวลา ช่วยๆกันครับประเทศไทยจะได้มีความปลอดภัยอย่างยั่งยืนนะครับในขณะที่ทุกๆคนก็จะมี ความสุขกับการเดินทางไปมาโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งไม่ใช่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างเดียวแต่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับชมนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับซึ่งบริษัทกลางในขณะนี้ก็เป็นจบพิธีในการรับมอบนะครับ